สวัสดีครับ บทนี้นะครับผมจะมาสอนการคำนวณ IP address เวอร์ชัน4 โดยจะสอนการหา IP host จากโจทย์ให้มานะครับ โดยโจทย์นี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของข้อสอบ CCNA โดยโจทย์นี้ให้หาตัว IP host รู้สึกว่าโจทย์ข้อนี้จะเป็นข้อสอบ drag drop เนี่ยนะครับ drag drop หมายว่าจับคู่วาง เขาจะมีให้ IP มาก็ตัว mask bit มาแล้วก็ให้ตัว host นะครับ ทีนี้การทำเนี่ย ผมจะใช้วิธีการของผมนะครับเพื่อความไวก็คือจะมีตัวนี้ครับ ที่ผมบอกเสมอว่าอันนี้เรียกว่าเป็นตารางมหัศจรรย์ที่มาของตารางนี้นะครับ ไปดูวิดีโอตัวเก่าๆนะครับ ที่ผมทำไว้ใน YouTube นะครับ เรื่อง IP address โอเค ขั้นตอนนะครับ เมื่อมี IP ให้ IP มากับ mask bit อันนี้คือ mask 18 บิตนะครับ ไม่ใช่ค่า default subnet mask นะครับ ค่า default subnet mask จะมี mask 8 บิต mask 16 บิต mask 24 บิต อย่าง 172 เนี่ยเป็น IP class B default เป็น mask 16 บิตนะครับ แต่การออกแบบ network จริงๆ เราจะออกแบบตาม VLSM ซึ่งตอนนี้เขา mark เป็น 18 บิต ก็ต้องการบอกว่า IP host คืออะไร ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ให้หาก่อนว่า mask 18 บิตเนี่ย subnet mask คืออะไรนะครับ mask 18 บิตนะครับ mask 18 บิต อยู่กลุ่มนี้นะครับ ผมเขียนคอยไว้ก่อน 255.255 อยู่กลุ่มที่ 3 นะครับ แล้วก็ผมก็นับมา 2 กลุ่มนี้ 16 บิต ผมก็นับมานะครับ 16 17 18 นะครับ 16 บิตนับ 17 18 ก็คือตก 192 แต่ตามผมนะครับ 192.0 นี่คือ subnet mask ที่ได้มา เราต้องแปลงจาก mask 16 บิตไปครับ mask 18 บิต ไปเป็น 2525.192.0 นะครับ ถ้า mask 16 บิตมันเป็น 255.00 แต่นี้มัน mask 18 บิตจะเป็น 2525.192.0 ก็ผมนับ 16 บิตก็นับมาตามของผมนะครับ 16 17 18 ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ย 192 นะครับ ข้างบนก็64 นะครับ ข้างบน 64 นะครับ 64 เขียนความกันว่า 0 ถึง 63 นะครับ 64 ถึงอันนี้ 128 อันนี้ก็ต้องเป็น 127 เขียนนี้คอยไว้ก่อนนะครับ บวกอีก64 64 นะครับ 252อ่ะโทษทีครับ 64 นะครับ 128 บวก 64 ได้เท่าไหร่ครับเป็นบวกนะครับ ได้ 192 นะครับ 192 อันนี้ก็จะถึงประมาณนะครับ 191 นะครับ 192 บวก 64 ก็ได้ 255 นะครับ พอดี เบื้องต้นเนี่ย step ขั้นตอนผมคือพอได้ 192 ดูด้านบนนะครับ ความหมายคือกลุ่มหนึ่งมี 64 ตัวนะครับ ซึ่งอันนี้ความหมายกลุ่มนี้คือกลุ่มของกลุ่มที่ 3เนี่ยนะครับ กลุ่มที่ 2 นี้นะครับ กลุ่มที่ 3 นี้ 64 ตัว กลุ่มนี้ 64 ตัวนะขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเขียนนะครับ IP ที่เป็นไปได้ IP น้อยสุดที่เป็นไปได้ นะครับกับ IP นะครับมากสุดที่เป็นไปได้ IP น้อยสุดเป็นไปได้นะครับ อย่างนี้นะ ก็255ถูก mark ไว้ให้เหมือนเดิมผมก็เขียน 172.28 อันนี้เว้นไว้ก่อน นะครับ แล้วก็จุด0นี่คือน้อยสุด IP มากสุดนะครับ 172.28 ดอทนะครับ เว้นไว้ก่อนแต่ตัวสุดท้ายคือ255ก็คือแต่ละกลุ่มเนี่ยน้อยสุดคือ0มากสุดคือ255ถูกไหมครับทีนี้กลุ่มที่สนใจคือกลุ่มที่3ผมก็มาดูว่า192อยู่ตรงไหน ปรากฏว่า192เป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับผมก็เอาตัวน้อยสุดมาใส่ตรงนี้192นะครับได้แล้ว นะครับนี่เป็นเทคนิคนะครับเทคนิค192มาใส่ตำแหน่งที่3แล้วตัวมากสุด255นะครับ ไปใส่ตัวมากสุด ทันนะครับทันนะครับนี่คือเทคนิคผมนะ ตัวนี้นะครับไปใส่นะครับ192มาใส่ตรงนี้255มาใส่ตัวมาก ซึ่ง IP น้อยสุดตัวเนี้ยเราเรียกก็เป็น Network IP นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อไปแปลงเป็นเลขฐาน2นะครับมันจะตกเป็น000ทั้งหมดเลยส่วนตัวมากสุดคือ Broadcast IP นะครับเพราะฉะนั้นบอลนี้ไปใส่เลยอันนี้คือ Network IP นะครับ IP นะครับ Broadcast IP นะครับนี่เป็นเทคนิคการทำของผมนะ ถ้าใครเป็นศิษย์ตัวดอยได้ทวงมือครับทีนี้ IP host IP host ได้เอา Network นะครับ Network บวก1ถึง Broadcast ลบ1เพราะนั้น IP host นะครับ คือ Network บวก1นะครับถึง Broadcast ลบ1ใส่ลบ1ก็254นะครับนี่คือคำตอบ ได้คำตอบนะครับ IP host นะครับ คำตอบคือ 172.28.192.1 ถึง 172.28.255.254 นะครับ254 นะ ทำนะครับขั้นตอนที่1คือหา subnet mask ให้ได้ก่อนได้ subnet mask เสร็จปุ๊บนะครับ ก็วงเล็บไว้นะครับ192เนี่ยจะมี64ตัว64 IP อันนี้มาจากตารางผมนะจริงๆมันมาจากสูตร2กำลัง n นะครับ เอามาดูว่าเฉลยถูกไหมผมมีเฉลยอยู่ข้างล่าง นะครับเฉลยนะครับเฉลยคือ 172 28 192.1 ถึง 172 28 25.254 โอเคนะครับ หวังว่าวันนี้คงได้เทคนิคการคำนวณ IP address ไปนะครับ ก็เอาไปปรับใช้ได้กับข้อต่อไปนะครับโอเคนะครับ วันนี้เฉลย1ข้อก่อนนะครับ เราพบกันในวิดีโอตัวต่อไป IP ตัวนี้คือ IP host ที่ใช้งานได้ โดยต้องใช้คู่กับ subnet mask ตัวนี้นะครับ subnet mask ตัวนี้ก็คือ mask 18 บิตนั่นเอง โอเคครับ พบกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ